ที่ สิบเอ็ด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตรงกับวันพฤหัสบดี แรม สี่ค่ำเดือนสิบนะ เป็นวันที่สี่ในการเข้าอบรม แล้วพอเรามาอบรม ในการเสริมเพิ่มบารมี แล้วก็เป็นคอร์ส เปิดครั้งแรกเพราะคอร์สวันเกิดพุทโธโชคดี นั้น จริงแล้วธรรมที่ท่านภาวนาพุทโธโชคดีเนี่ยไม่ว่าจะเป็น วลีเดียวหรือทั้งเก้าวลี ล้วนแต่เป็นความ ล้วนแต่เป็นคำที่เป็นมงคล ฉะนั้นในธรรมในธรรมวินัยคำสอนพระองค์ แปดหมื่นสี่พัน ปฐมขันธ์ เพื่อต้องการบางครั้งต้องเอามาอธิบายท่านทั้งหลายฟังบางบางบางหัวข้อเพื่อต้องการให้จอยนั่นคำสอนพระเจ้าต้องจอยกันได้หมด ต้องเข้าไปเข้ากันได้หมดเช่น เช่น อิทธิบาท ธรรมที่ทำให้เกิดฤทธิ์หรือทำให้เกิดความสำเร็จเรียกอิทธิบาท อิทธิบาทมีหนึ่งฉันทะ พอใจ ความสำเร็จของ ถ้าเราต้องการความสำเร็จให้ทำอะไรด้วยความพอใจพอ เริ่มต้นความพอใจเนี่ยพัฒนาจิตด้วยการ ปรับสภาพเมื่อทำแล้วต้องทำอย่างมีความสุขความพอใจเนี่ยพอมีความพอใจจริงแล้วถามว่า เรา ไม่ว่าจะเป็นข้าราชการไม่ว่าจะเป็นนักธุรกิจหรือไม่ว่าจะเป็นชีวิตของเราเนี่ยบางครั้งบางการโยกย้ายการเดินทาง ถ้าเรามีธรรมะเนี่ยปรับจิตเลยว่าพอใจเมื่อไปอยู่ที่ไหนต้องพอใจจะมีความสุขนะลืมเมื่อเช้าเนี่ยมีโยม ลากลับแล้วโยม เท้าบวมเท้าบวมแต่มานั่งฉัน แล้วคิดถึงโยมแผ่เมตตาให้โยมขอยา พอฉันไปเกิดสมาธิเนี่ย คิดถึงเพื่อน ท่านเป็นโรค ไม่ค่อยสบาย รักษาไม่เห็นหายเลยว่างั้นนะ แต่ท่านเชื่อครู ทำไมยังคิดอยู่ ให้พอพูดถึงครูแล้วเนี่ยท่านเชื่อครู บอกว่าท่านนี่หายแค่นั้นเลยทานให้ทานประจำ ธรรมาก็เลย ไปเจอกันที่สวนโมกต่างคนก็ไปเจอแล้วก็ฉันในบาตรท่านก็ ตอนเช้า พวกท่านถ้าใครมีโรคมีภัยแต่ท่านทำไม่ได้หรอกเพราะท่านไม่เชื่อครูหรอกนะถ้าใครไม่ค่อยสบายเนี่ยเชื่อไหมว่าท่านไม่เชื่อ <laughs> ทำไมยังเชื่อว่าท่านไม่เชื่อ <laughs> นะทำไมคิดถึง ทำไมจึงไม่เชื่อเพราะว่าบุญบุญกุศลบางทีต้องมีความจอยพอดีเพราะท่านไม่สบายมันรักษาไปหาหมอไปจำ ตัวพองท้องโตแบบ ไม่ค่อยมีเครือเส้นสายไม่ค่อยมี ก็เลยไปเอาไอ้บอระเพ็ดเนี่ย เอาบอระเพ็ดเนี่ยมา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 ตัดเป็นชิ้นๆก็นั่งฉัน เอ๊ะเราก็เลยฉันด้วย ก็ฉันมันมันก็ขมแต่ก็ก็สู้กับท่านไม่ได้แต่ที่สำคัญสุดคือ ท่านฉันวันละเจ็ดยอดอ่ะเป็นฉันกับกับข้าวทุกวันอ่ะ จิ้มน้ำพริกมีใครเคยบ้างลองยกมือสิ <laughs> ฉันกับ บรเพชรเนี่ยเจ็ดยอดหน่อยจิ้มน้ำพริกฉัน อร่อยมากบอก <laughs> โรคทั้งหลายพอปีสองปีกลับไปโอ้ท่าน ตัวเปล่งปลั่งแข็งแรงเลย ก็เลยคิดโอ้เนี่ย แล้วทำไมฉันว่ามีโยมคนเก่าที่ชัยยานะคนแก่สุขภาพแกดีมาก บอกว่านะ พระเนี่ยท่านผอมแห้งแรงน้อยเนี่ยเอาบรเพชรทานเลยเนี่ยเอายอดมันนะไปฉันกับน้ำพริก กับวันละเจ็ดยอด พอดีท่านฉันวันละเจ็ดยอดเนี่ย เคยเป็นพออาตมาไปเจออีกสองปีโอ้โห ผิวเพ่งผิวแบบเส้นสายตึงหมดเลย ก็เลยคุยกันว่าเพราะท่านชอบพออยู่ที่สวนโมกเนี่ย เวลาอยู่ที่วัดใหญ่เนี่ยไม่มีโอกาสสอนโยม ทำไมจึงไม่มีโอกาสเพราะไม่มีเครดิตพอที่จะสอนคนที่สอนได้ต้องเป็นพระที่ได้อยู่ที่นั่นประจำแล้วก็เป็นพระที่ทางเจ้าคุณอาจารย์เป็นคนแต่งตั้งให้ไปสอนที่ห้องหมอศพทางวิญญาณและแต่นั้นไม่มีโอกาสสอนท่านก็เลยเดิน เดินบิณฑบาตเดินเดินบิณฑบาตเพราะเดินทางไกลไปชยาจากชยาจากสวนโมกไปคือ เจ็ดกิโลเดินไปกลับไปกลับสิบสี่กิโล เดินไปกลับสิบสี่กิโลส่วนใหญ่ก็เดินมาไม่ไม่กลับมาถึงเลยไปอยู่กลางกลางกลางมีต้นไม้อะไรก็ฉันแล้วก็โยมเห็นพระนั่งฉันก็โยมก็ไปนั่งคุยก็สอนธรรมะโยม นั่นคือ ถ้าใครไม่ค่อยสบายรักษาไหนที่ไหน ลองทำแบบพระ เชื่อครูอะ ฉันยอดบริเพชรกับกับข้าวทุกวันวันละเจ็ด <laughs> รักษาโรคหมดเลย <laughs> แต่ท่านไม่เชื่อหรอก <laughs> เพราะมันขมเพราะอาตมาเคยเป็นสามเณรลาท่านฟังอยู่เพชรบูรณ์ อยู่เพชรบูรณ์เป็นสามเณรเพชรบูรณ์อยู่วัดหนองไผ่นะ อาจารย์อาตมาเนี่ย ท่านไม่อาบน้ำเลยอาบเฉพาะวันวันคือท่านจะสรงน้ำเฉพาะวันวันวัน วันสงกรานต์ปีหนึ่งสองวันเดียวอาจารย์เป็นพระศักดิ์สิทธิ์ ลองคิดดูถ้าท่านไม่ได้สรงน้ำ แต่พอมาดูข่าวมีติ๊กตะวันออกออกมาว่ามีคนหนึ่ง เป็นคนที่อยู่อิหร่าน ไม่เคยอาบน้ำเลยหกสิบเอ็ดปีอ่ะท่านลองคิดดูสิ <laughs> ฝุ่นมันเกาะเต็มหมดเลย <laughs> เพราะไม่อาบน้ำหกสิบเอ็ดปีถ้าไม่ต้องคิดถึงมีอะไรดีทุกอย่างในตัวเนี่ยมัน นะบอกเพราะได้เหตุผลว่าถ้าอาบน้ำไม่ไม่สบายก็เลยไม่อาบเลย ไม่อาบหกสิบเอ็ดปี แต่อาจารย์ตมาไม่ได้อาจารย์ตมาท่านอาบน้ำสรงน้ำเฉพาะวันสงกรานต์ แต่ผิวพรรณท่านเนี่ย เหมือนเหมือนสะอาดสะอ้างมากที่อยู่ที่กุฏิสะอาดหมดเลย พอดีอาตมาอยู่เป็นสามเณร อายุตอนนั้นสิบเจ็ดปี เห็นโยมอยู่ข้างวัดเนี่ย โยมอยู่ข้างวัดพอดีมีคนไปฟัน เอามีดเอามีดเนี่ย แล้วที่สำคัญคือโยมนอนไม่กางไม่กางไม่กางมุ้ง เพชรบูรณ์ป่าข้าวโพดท่านยุงมากที่สุดเลยคำว่ายุงเหมือนกับผึ้งเลย แต่โยมนอนไม่กางมุ้งก็อยู่ใครไม่อ่าอยู่อยู่ข้างวัดอาตมาก็ไปคุยกับโยมด้วยพอดีแกไม่รู้มีใครไม่ชอบใจแกมีคนมาฟันแก มาฟันเอามีดมีดฟันอ้อยอ่ะ แกนอน มาฟันแกไม่เข้าคนฟันตกใจหนีไปเลย <laughs> แล้วก็ถามว่าเราก็เป็นสามเณรอายุสิบเจ็ดนะเด็กกำลังวัยรุ่นก็ถามว่า คุณตาคุณตาทำยังไงจึงฟันไม่เข้า บริเพชรมา ทำไมแล้วทำไมตาไม่มีมุ้งกลางเลยมีแต่ไม่กลางนะเพราะยุงมันกัดไม่กัดหรอกมัน มันกัดกัดไม่เข้ามันกันยุง <laughs> แล้วทางบริเพชรธรรมาพวกเป็นสามเณรด้วยกันก็อ๋องั้นเราต้องไปเอาบริเพชรมาฉันก็เลยไปหาที่ภูเขามีภูเขาอยู่ห่างจากวัด หนองไผ่เนี่ยเอามาโหเอามาเป็นย่ามใส่ย่ามมา มาทำอย่างดีมามาฟันฟันในสุดโอ้โห คนมาเยอะพอจะฉันไปมันมันขมมันไม่เอาแล้ว <laughs> คิดได้คิดได้จะทำไม่ได้ <laughs> นั่นบริเพชรแต่ท่านบอกว่ายอมคนแก่ท่านบอก เน้น ก็ไม่ต้องชันมากแรกแรกเลยก็คือชันทีละคืบทีละคืบแล้วก็หลังจากที่คืบ ได้เจ็ดวันหลังไม่ต้องชันมากทีละข้อตักจากข้อก่อนเริ่มจากข้อหนึ่งข้อสองข้อสามทุกข้อ แล้วเป็นคืบ แล้วก็สวดนะสวดคาถาโบราณก็บอกคาถาโบราณคือนะโมพุทธายะพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าหาพระองค์เนี่ย แล้วก็ทาน ให้ทานทุกวัน พอทานสองปีครึ่งเนี่ย ยุงจะเลิกเลิกกัดเลย แล้วไม่เคยไปหาหมอไม่มีโรคภัยนะนั่นพวกใครที่รู้สึกว่ามันรักษาไปหาหมอไม่ค่อยหายเนี่ยแต่มานั่งคิดถึง ก็เลยโอ้ยาเนี่ยดีมากแต่โยมไม่ทำดอก <laughs> เพราะโยมไม่เชื่อหรอกเพราะมันดี <laughs> นั้น อิทธิบาทเนี่ย ให้พอใจ แต่ว่าเคยทำได้ช่วงหนึ่ง ไอ้ความความที่เห็นคนเป็นมะเร็งตายเป็นมะเร็งก็เลยบอกว่ามี แล้วตอนนี้เป็นพระแล้ว เป็นพระก็เลยบอกว่าพระ ไม่อยากเป็นมะเร็ง กันได้หมดเลยก็คือ ฉันฟ้าทลายโจร ต้มสามกา ต้มสามกาสำเร็จรูปเลยต้มสามกาเนี่ยฉัน สามกาเนี่ยท่านจะไม่เป็นโรคมะเร็งตลอดชีวิต เชื่อมากตอนนั้นแต่มันก็เลยฉันสดๆเนี่ยฉันต่างน้ำเลยไม่ฉันน้ำเลยฉันแต่ ไอ้ ฟ้าทลายโจรน่ะ ฟ้าทลายโจร ทุกวันนี้เลยเป็นอาหารเป็นยาของแก้โควิดไปด้วยนะ ท่านเชื่อไหมมาพอมันขมมันดำอ่ะ แต่มาฉันไม่ไม่มีฉันน้ำบริสุทธิ์เลยฉันสามกาเนี่ย ท่านเชื่อไหมดำมันออกมาเลย <laughs> เราดำอยู่แล้ว <laughs> มันเป็นเงา <laughs> กว่าจะหายทั้งสองปีนะท่านนะนั่นเชื่อเลยก็ไม่เคยเพราะก็บอกก็บอกจะไม่เป็นโรคมะเร็งเพราะความที่เราอยากมีอายุยืนแต่วันก็เลยฉัน นะ ขอไม่ พอฉันพอใจเป็นสุขเนี่ยมันเข้าใจสภาวะว่าฉันทะพอใจเขาสมมติขึ้นมาที่ขมไม่ขมเนี่ยเราไปติดติดสมมติจึงหาจุดโฟกัสไปสู่นิพพานไม่ได้นะ ก็เลยต้องพอใจ คิดว่าในโลกนี้ไม่มีอะไรดีกว่านี้ก็นั่งฉันกัน กับเพื่อน เป็นสามเณร เพราะพวกยาขมเนี่ยพอฉันไปเนี่ยมันมัน มันมันและต้มมันเป็นสีดำๆด้วยน้ำสีดำพอฉันไปเงามันออกเลย นะไม่น่าเป็นมะเร็งเพราะคนบอกเราก็ไม่ได้ก็บอกถ้าทานนี่ไม่เป็นมะเร็งก็เลยทำตาม นะ นั่นเลยรู้จักการทานอาหารเพราะทาน ทานด้วยความพอใจเนี่ยนั้นทำที่ทำให้เกิดฤทธิ์เนี่ยจิตที่ก็ไปสู่ความ พอใจเนี่ยเป็นกฎของการปฏิบัติเบื้องต้นแบบทำผู้มีฤทธิ์เนี่ยนั่นเวลาทำอะไรต้องพอใจเหมือนท่านมาอยู่ต้องพอใจจะร้อนบางทีร้อนไปก็พอใจพอใจพอทำพอใจปุ๊บแต่ที่ที่จะเกิดขึ้นได้นะต้องได้จากอินทรีย์ได้จากการฝึกสติ เหมือน ที่อาตมาพูดให้ท่านทั้งหลายฟังบ่อยมากก็คือเวลาเราไม่สบายเนี่ย เรากินยาไม่หายต้องไม่สบายมีความสุขมีสติพอใจจะมีเจ็บยังมีความสุขมันจะมีพลังทันทีเลย นั่นก็เรียกอิทธิบาทข้อที่หนึ่งเวลาทำอะไรทำด้วยความพอใจ ทำด้วยใจรัก นะเหมือนพระท่านทั้งหลายเนี่ยรักรักการแผ่เมตตารักการสวดมนต์เราเป็นชาวพุทธพอรักไงเดี๋ยวมันจะค่อยเกิดพลังเองสะสมนั่นแหละฉันทะพอใจ วิริยะแข็งใจ ท่านมาอยู่ Watklongtalong ถ้าท่านไม่เคยมาปฏิบัติก็จะรู้สึกว่ามันเพียรสูง ไม่หลับไม่นอนอ่ะแต่บางท่านไม่เข้าใจดอกไม่หลับไม่นอนเพราะท่านไปนอนเนี่ย <laughs> เลยไม่เข้าใจ <laughs> บอกให้สวดมนต์ทั้งคืนก็ไม่สู้ยกเว้นวันสุดท้ายบังคับนะ พอเราแข็งใจไม่ ถ้าเรามีศรัทธา นะมันยอม นะครูสมฤทธิ์เนี่ย บางทีเคยบางคนที่มีศรัทธาเนี่ยอยากจะมาปฏิบัติมากแต่พอมาแล้วโอ้รู้สึกไม่ค่อยไหวพอตอนค่ำมันง่วงตอนบ่ายมันง่วง แต่ก็พยายามสู้พอเที่ยงคืน ไม่เอาแล้ววันเนี้ยไปนอนดีกว่า จะสวดมนต์กลางคืนต่อไม่ได้ไปนอนดีกว่าพอไปนอนนั่นไม่หลับเลย มีใครบ้างเวลาลงไปนอนไม่หลับต้องขึ้นมาใหม่มีใครบ้างเคยเป็นไหม เที่ยงคืนน่ะ นั่นแหละคือเรามีเทวดารักษาอยากให้ท่านบำเพ็ญความเพียรเพราะเรานอนมากี่ปีแล้วไม่ได้อะไรสักอย่างเราจะหลับ <laughs> ไม่ได้ไม่ได้พอไม่ได้นอนมันเป็นมันเป็นบารมีเป็นความเพียรน่ะความเพียรมันจะเกิดจุดโฟกัสของความเพียรพยายามพยายามพยายามบางทีอาตมาเนี่ย บางทีเราฉัน บาง เมื่อวานเนี่ย ชยานันท์เข้ามาจากเกาหลีเนี่ย เขาบอกว่าแฟนเขาเอากาแฟมาถวายหลวงพ่องั้น สั่งมาถวายตรงแต่มันก็เลยฉันตอนบ่ายเนี่ย พอนั่งปุ๊บง่วงเลย นั่งคืนง่วงมากเลย นี่กาแฟไอ้วันคืนก่อนนั้นคืนก่อนมาจากอะไรท่านมาจากเอ็มเวเอ็มเบของคุณครูสมิธน่ะเป็นอาหารเสริมที่ดีบอกว่า เอ็มเบแต่มันก็เลยใส่ขวดเขย่าฉันขวดหนึ่ง เขย่า นะพอฉันไป พอพอสวดมนต์ตอนเที่ยงคืนเนี่ย ปุ๊บมันหลับเลยไม่รู้ตัวเลยหลับ เมื่อวานคิดว่ากาแฟจากจากอิตาลี เกาหลีน่าจะดีพอพอพอ ขึ้นมาสวดนำแป๊บลืมเลยหลับปุ๊บเลย กาแฟจะเข้าใจเป็นเป็นยานอนหลับที่ดีของอาตมาเลย แต่บางคนทานกาแฟไม่หลับ นั่นพอมีความเพียรแต่ท่านเชื่อไหมว่าเวลารู้สึกขึ้นมามันจะสดชื่น ท่านดูไหมพลังที่ท่านสวดมนต์แผ่เมตตาเนี่ย มันมามันแล้วเราก่อนที่เราจะหลับเราตั้งสติได้ อธิษฐานที่รู้ตัวเองจะหลับก็ต้องแผ่เมตตาให้ผู้สวดมนต์มีปัญญาให้เทวดาทั้งปวงแผ่เมตตาในในกรอบของแปดในแปดบาลีเนี่ยจะทำตอนนี้ทำเป็นเป็นรอบทำประจำ นั่นพอตื่นมามันไม่ปวดไม่เมื่อยเลยบางคนเอ๊ะบางทีหลับน่าจะไม่สบายหรือเปล่าไม่ใช่นะท่านเพราะพลังพลังโมเลกุลที่พระท่านสวดมนต์เนี่ย มันเป็นพลังที่รับนะมันจะ ไม่ปวดไม่เมื่อย รู้สึกว่าสดชื่นมาก นะ มีใครเวลานั่งสวดมนต์แล้วอยู่ทั้งคืนเนี่ยแล้วรู้สึกมา รู้สึกว่าไม่ไหวเกือบตายมีไหม ไม่มีส่วนใหญ่พระอาตมาจึงให้เวลาเวลาท่านสวดมนต์ทั้งคืนแผ่เมตตาเพราะมันเป็นพลังงานที่เป็นพลังงานที่เป็นทิพย์จิตที่เป็นทิพย์เนี่ยเพราะเราสวดมนต์เวลาเราสวดมนต์เราแผ่เมตตาพ่อแม่ให้ปู่ย่าตายายให้เจ้าฟ้ามหากษัตริย์ให้กับมนุษย์ทั้งหลายสรรพสัตว์ทั้งหลายเนี่ยมันเป็นพลังงานที่บริสุทธิ์ มันจึงเป็นอำนาจของบุญที่เป็นทิพย์ นั่นเวลาตอนเช้าเวลาเที่ยงคืนบางบางคืนที่ใครจะเป็น สวดมนต์พอต้องจะหลับเพลินหน่อยนะมันหลับหลับเหมือนแต่พอตื่นมาสดชื่นพอตอนเช้าสว่างหายปวดเมื่อยเลยโปร่งสว่างหมดเลยนั่นคืออำนาจ อำนาจจิตที่เป็นกำลังของการแผ่เมตตาบางคนบางท่านที่มีสมาธิดีเนี่ยนั่น วิริยะแข็งใจสู้สู้หน่อยสู้หน่อยบางทีพอมีความเพียรเพราะความเพียรเป็นฐานของการปฏิบัติโดยตรงเลยพอมีความเพียรพยายามพยายามพยายามมันจะเกิดความประณีตนะ ฉันทะพอใจให้ได้อยู่เวลาปฏิบัติ สองวิริยะพยายามสู้แข็งใจสู้หน่อยบางทีบางทีที่เราไม่ค่อยผ่านเพราะว่าเวลาเรานั่ง พอมันปวดเมื่อยหน่อย ก็อยากไม่อยากสู้ต่อ สู้เลยสู้ให้มันหายปวดเลย อดทนหน่อยสู้หน่อยเดี๋ยวมันหายเองแต่ถ้าเราเคยนิดหน่อยแล้วเราก็เปลี่ยนเราเปลี่ยนมันจะเป็นเป็นนิสัยจะไปถึงจุดนั้นได้จุดนั้นญาติมาจึงอาตมาเป็นพระที่มีต้นทุนตอนนี้ค่อนข้างสูงทำไมต้นทุนต่ำคำว่าต้นทุนต่ำก็คือเวลาบางทีปวด เคล็ดจับเพราะอาตมาชอบทำงานยกหินยกไม้ยกอะไรเนี่ยบางทีทำงานคนเดียวเนี่ย ยกเกินกำลังเนี่ยมันจะยอก ท่านเชื่อไหมเวลายอกเนี่ยอาตมาจะ เดินแล้วมานั่งตรงนี้นั่งสวดพอท่านเวลา เป็นพระก็จะคือสังเกตดูถ้าเวลายอกนั่งเฉยๆเนี่ยมันเจ็บมาก แต่เกินเจ็ดชั่วโมงปุ๊บมันจะหายเลย เกินเจ็ดชั่วโมงนะ ตายก็ตายสิ <laughs> สู้มันยอมตายมันมาหายกันเองมันกลัวตาย <laughs> ทุกอย่างมันกลัวตายท่านจะไม่ยอมตายพอชนะปุ๊บเนี่ยนั่น ต้องเพียรแข็งใจวิริยะฉันทะวิริยะจิตตะตั้งใจ เหมือนพอเรามีความตั้งใจเพื่อให้เกิดความผ่องใสของจิตพอตั้งใจทำความดีตั้งใจสร้างบารมีเพื่อ เพื่อเรียนแบบ พระโพธิสัตว์ แล้วก็เข้าใจ บางทีเราอินทรีย์ไม่ได้มันโยมบางท่านมันโยมมีคนท่านคนหนึ่ง โยมเป็นโรคหัวใจ หมอสั่งไว้แล้วก็เชื่อหมอแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยไหมแต่มาไม่ค่อยเชื่อหมอ เท่าไหร่เพราะว่าที่เพื่อนมาที่บอกเราที่ฉันบริเพชรประจำนะ วันละเจ็ดยอดจิ้มกับน้ำพริกฉันนะ ท่านบอกว่าผมเชื่อคนโบราณมากกว่าหมอเพราะหมอเป็นโรคเป็นภัยมากมายพวกหมอส่วนใหญ่จะเป็นโรคมะเร็งบอก ท่านรู้ไหมเนี่ยพระที่บริมาด้วยองค์หนึ่ง ที่นั่ง องค์ขาวๆเนี่ยพระชนรงค์เนี่ย ท่านจบปริญญาเอก ท่านเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์สอนพวกพยาบาล สอนพวกหมอ และเป็นการทำวิจัย ทำวิจัยคิดเพื่อให้ให้ได้การวิจัยที่มีคุณค่าให้เกิดในยุคที่ตัวเองเป็นอาจารย์เนี่ย พอทำวิจัยคิดมาก ก็เลยเกิดโรคภูมิแพ้เกิดแพ้คิดจนเกิดภูมิแพ้ แพ้ยังไงแพ้อะไรที่เป็น อะไรที่เป็นของหวานน่ะทานไม่ได้เลย ของหวานทานไม่สบายเลย แม้แต่ยอดผักหวานไม่ได้เลยทุกอย่างมันทานอาหารยากมากท่านเนี่ย เพราะผู้ทำวิจัยพวกนี้ไม่ได้เรียนทำสมาธิทำอะไรไม่ดูเกตนะไม่ไม่ได้เรียนทำการทำสมาธิต้องทำให้ความสุขเพราะทำสมาธิพอมีสมาธิแล้วค่อยเอามาพิจารณาเมื่อที่จะมาพูดท่านทั้งหลายฟังว่า พวก ด็อกเตอร์ ซูซูกิด็อกเตอร์หลายหลายคนที่เป็นนักวิทยาศาสตร์ชาวญี่ปุ่นน่ะ พวกนิกายเซนเนี่ยเขาจะนั่งสมาธิเวลาเขาทำวิจัยเนี่ย เขาจะทำบรรยากาศบ้านเนี่ยถ้าท่านไปญี่ปุ่นก็จะมีภูเขาเหมือนปากช่องเนี่ย บ้านเขาก็จะทำดีๆแล้วก็ จะเอาน้ำตกเอาน้ำเป็นน้ำเนี่ย น้ำไหลทำเป็นน้ำตกแล้วก็นั่งทำสมาธินั่งดูน้ำตกทำทำสมาธิพอจิตสงบทำเป็นเพราะมีตำราชาวพุทธมีกันทุกคนมีทุกท่านที่เป็นชาวพุทธวิธีการทำสมาธิต้องทำจิตให้ว่าง พอมีสมาธิจิต คิดเลยว่าจะเอาอะไรมาวิจัยเรื่องนี้ จะทำยังไงให้มันเข้าที่เข้าทางเกิดจากสมาธิมันจะได้บล็อกบล็อกพอยอมที่เมื่อก่อนเวลาโยม โรงเรียนสัจจยาศัยคือท่านดรอาจองค์ชุมสายณอยุธยาเนี่ย ตอนอายุเจ็ดสิบปี บางทีครูที่ ที่รักอาจารย์เนี่ยลูกศิษย์เพราะท่านมีโรงเรียนเรียนตั้งเรียนมาเพื่อจะสอนความเพื่อจะเอาคุณธรรมมาเปลี่ยนแปลงประเทศ คิดดีมาก ต้องการให้เด็ก มีศีลธรรมเพื่อเปลี่ยนเอาเด็กที่มีคุณมาสอนเพื่อให้มีธรรมะที่สุดแล้วก็เอาไปเปลี่ยนแปลงประเทศ แต่ ความคิดดีมาก เพราะตัวเองผ่านประสบการณ์จากการทำยานไวกิ้งเนี่ย ก็บอกทำเลดยานไวกิ้งเนี่ย ที่รับเงินมาจาก องค์การนาซาเนี่ยมาหนึ่งล้านเหรียญเนี่ย แล้วมาทำพอมาทำระเบิดทันเบิดทำยังไงดีเราเป็นชาวพุทธก็รู้วิธีการทำสมาธิก็เลยบอกขึ้นไปเขาเท็กซัสกันสามคนไป ทำสมาธิปล่อยวางทุกอย่างไม่ต้องคิดถึงงานแต่พอจิตเป็นสมาธิคิดถึงงานที่จะใส่ทำเลดออกกินเข้าไป ลงมาทำปุ๊บเข้าไปเลยโดยไม่ต้องเสียนั่นตอนแรก คิดมองด้วยด้วยความไม่คิดไม่คิดทำทำด้วยวิชาการใส่ระเบิดใส่ระเบิดแต่พอได้จากสมาธิเนี่ย ปรุงเลยนะเหมือนพุทโธโชคดีท่านรู้ไหมอาตมาได้จากสมาธิ จึงให้ท่านปฏิบัติได้ ไม่ได้ได้จากความคิดเกิดจากสมาธิเกิดสภาวะ ฉะนั้นจึงเหมือนยกตัวอย่างพระคือนัก ครูบาอาจารย์หรือนักวิทยาศาสตร์ของประเทศไทยไม่ได้ทำสมาธิถ้าไปดูนักวิทยาศาสตร์ ที่รัสเซียก็ดี ที่ญี่ปุ่น เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ผู้ที่ผลิตสินค้าหรือออกนวัตกรรมใหม่ๆให้กับชาวโลกเนี่ยต้องผ่านกระบวนการทำจิตปล่อยวางได้ต้องทำสมาธิพอมีสมาธิเอามาคิดเนี่ยที่ว่าที่ทำมายุวคำตองจะได้ยินบ่อยมากว่าสมาธิข้อที่สามเนี่ย เมื่อจิตเป็นสมาธิเนี่ย เอาสิ่งที่เราเป็นปัญหามาพิเคราะห์เนี่ย จริงแล้วตามหลักสูตรเราเรียนไม่มีนะ ไม่มีในพระไตรปิฎกนะ แต่นี่เป็นเพราะว่ามันมีแต่มันมันละเอียดไม่มีใครเอาคิดมาสอน อาตมาจึงเอาแบบมาแล้วอาตมาทำกับตัวเองนะ ทำตัวเองไงก็ทำที่ว่า ตอนอยู่ชายาเนี่ย ที่อาจารย์บอกหินพวกเราได้แต่มาพอจิตสงบปุ๊บจะเอาหินมาเฮ้ยมันพูดว่าไงนะหินเนี่ยถาม มาถามมันพูดว่ายังไงวะ <laughs> กำหนดกำหนดเรื่อยๆท่านพอจิตเป็นสมาธิโอ้โห กำหนดพอจิตเป็นสมาธิก็ต้องเอาหินมาเลย เพราะอาจารย์เราบอกหินพวกเราพระใหม่ถ้าหินพวกเราได้ท่านจะเข้าใจธรรมาธิจะเข้าใจธรรมะคำสอนพระเจ้า พอจิตเป็นสมาธิก็จะเอาหินมาเลย ถ้าไม่เข้าใจก็ตีหินเลย <laughs> ตีตี มันเหมือนกับการตีให้ทรมานหินทรมานสุดแต่กระจายนะพอได้สมาธิพอดีปึ๊บกำหนดปึ้ง บ่ายประมาณบ่ายโมงเกือบสองโมงปึ้งเลยโอ้โหหินพูดอย่างนี้เองเกิดสภาวะเลย นั่นพอรู้จะเห็นพวกเราได้เลยหมดกลัวผี <laughs> แล้วก็ที่สำคัญคือพูดบรรยายอะไรก็ได้หมดนะพูดกี่ชั่วโมงก็ได้เออมันมหัศจรรย์นั่งทั้งคืนก็ได้นี่คือเห็นพวกเราได้มันเกิดสภาวะนะฉะนั้นหนึ่งฉันทะต้องทำพอใจสองต้องการศึกษาธรรมะต้องเพียรสาม วิริยะวิริยะจิตตะตั้งใจพยายามตั้งใจตั้งใจตั้งใจทบทวน นะมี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 ช้อยหนึ่งอ่ะคน คนอิสลามอ่ะ ด้วยความที่อิสลามบอกเขาไม่มีรูปเคารพ เขาอยากรู้ว่าพุทธเจ้ามีจริงหรือเปล่าพุทธเจ้ามีจริงหรือเปล่า พระบอกว่ามีพระเนี่ย <laughs> นั่นถ้าอยากรู้พุทธเจ้านั่งสมาธิสิ ก็นั่งสมาธิก็พยายามนั่งพอนั่งนั่งไปนั่งก็คิดถึงพุทธเจ้าคิดคิดพอนั่งไปเรื่อยๆสู้นั่ง นั่งจน จนพ้นความรู้สึกอะ กว่าจะได้ผลใช้เวลาตั้งหลายเดือนพ้นความรู้สึกแค่นั้นพุทธเจ้ามาเลยโอ้พุทธเจ้ามีจริงๆ <laughs> คนอิสลามพุทธเจ้ามีเพราะมันเป็นของที่เห็นจากการปฏิบัติ นะ นั้นพอพยายามพยายามเนี่ยมันจะค่อยเกิดนะพอมีความตั้งมีความตั้งใจและเข้าใจเข้าใจสภาพร่างกายของโยมด้วยที่ยกตัวอย่างจะฟังพระบางโยมบางเป็นห่วงเรื่องว่า ถ้าไม่ทานยาตามหมอเดี๋ยวโยมไม่สบายเดี๋ยวจะมีโรคมากมาย จริงแล้วพอเราปฏิบัติธรรมเนี่ยบางทีจึงต้องปล่อยวางนะต้องแต่เมื่อต้องทำตามครูนะต้องทำจะมีความสุข เมื่อก่อนมีโยมน้อยอยู่เขาอนุบาลคาเนี่ยแกเป็นคนมีศีลธรรมแล้วก็เป็น เบาหวานค่อนข้างอันตรายมาก แกฟังแต่มาแกมาทำแกมาเข้าปฏิบัติธรรมด้วย ตกปกติต้องทานยานะ วันละสองเวลาทำตามโปรแกรมหมอเลย มาทำตามโปรแกรมพุทธเจ้าที่เราบอกไง โปรแกรมพุทธเจ้าต้องมีสติอยู่ในตัวเองและอยู่ยังมีความสุขพอใจเป็นสุขพอใจเป็นสุขอยู่ด้วยความพยายามให้เกิดความสุขต่อเนื่องให้มีความเพียรที่เป็นประคับประคองที่เป็นความความสุขเนี่ยเพียรและต้องเข้าใจทำยังไงให้จิตเราที่อยู่ในอยู่ในสภาวะนี้ได้ แล้วก็อยู่ด้วยความตั้งใจเพื่อบูชา พระรัตนตรัยให้เกิดขึ้นความสะอาดสว่างสงบเข้าไปอยู่ในใจ พอทำไปท่านโยมเชื่อไหมว่า เมื่อก่อนกรรมฐานเก้าวันเนี่ย ไม่กินยาเลย แต่พอมาที่หลัง ไม่ได้ทำตามมันไม่ได้เลย นะ มันเกิดความหิวนั้น ทำที่ให้เกิดฤทธิ์ หนึ่งฉันทะสองฉันทะพอใจสามวิริยะแข็งใจ สองวิริยะแข็งใจ สามจิตตะตั้งใจ สี่วิมังสาเข้าใจท่านรู้ไหมว่าสี่อย่างนี้อยู่ที่พุทโธโชคดี ท่านต้องภาวนาพุทโธอยู่แล้วให้มีความให้มีความสุขให้มีความพอใจ แล้วก็เพียรด้วยพุทโธโชคดีแล้วมันจะค่อยเปิดเอง แล้วก็ ด้วยความเพียรมีความเพียร ตั้งใจพุทโธโชคดีให้ปรากฏให้ปรากฏตลอดเวลาเดี๋ยวจะเข้าใจโอ้พุทโธโชคดี ทำทำให้เกิดความสำเร็จเรียกทำที่ อิทธิบาท นั่นอิทธิบาทสี่เนี่ยคือพุทโธโชคดีข้อเดียวเลยแต่ท่านต้องพยายามทำให้ถึง แต่อธิบายตัวนี้ท่านเข้าใจยากแต่เมื่อท่านภาวนาไปโอ้ย อิทธิบาททำให้เกิดฤทธิ์พุทโธโชคดีเกิดฤทธิ์เนี่ยจริงแล้วพอท่าน ถ้าท่านภาวนาบ่อยๆท่านภาวนาแค่อยู่เบื้องต้นไม่ต้องไปหุงข้าวมีคนเอาข้าวมาให้ในฤทธิ์เบื้องต้น <laughs> ไม่ต้องไปผัดข้าว <laughs> มีคนนี่ฤทธิ์เบื้องต้นนะแต่ท่านไม่รู้หรอกแต่ถ้าท่านทำจนเกิดพลังงานเนี่ยนะเกิดสภาวะนั้น นะพูดไปเข้าใจยากต้องถวายให้ท่านมนพดื่มดูเวลา <laughs> คนแก่นี่ไม่ได้ <laughs> ให้ท่านมนพได้นำปฏิบัติในภาคภาค ภาคเช้าวันที่สี่และตั้งใจมากกว่าทุกวันนะต้องตั้งใจแล้วก็ทำอย่างมีความสุขเข้าใจด้วย ทำอย่างมีความสุขเป็นบุญของเรานะค่อยกล่าวไปกล่าวไปแล้วให้บุญเป็นพลังงานนี้จะค่อยเห็นเองนั่นขอนิมนต์
นิมนต์พระสงฆ์กราบพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระภาวนาพัฒนานุสิทธิ์พร้อมกันกราบ